โมมากิน ชาแนล
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับโมช่องณนภัชชาชาแนลนะคะ ตอนนี้โมก็อยู่ที่ร้านขนมจีนน้ำยาท่าเรือค่ะ อยู่ที่ตลาดต้องชมท่าเรือคลองคางจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ และในคลิปนี้มีเพลงที่ติดลิขสิทธิ์นะคะ โมก็เลยขออนุญาตเป็นภาคเสียงแทนนะคะ หืม ร้านนี้มีการเอาปิ่นโตนะคะ มาจัดเป็นหน้าร้านนะคะ ดูเก๋ไปอีกแบบเลยนะคะ ขายหลายอย่างเลย อันนี้เป็นผักเคียงของเขานะคะ ตลาดนี้เปิดวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ ช่วงเวลาบ่ายสามถึงสามทุ่มค่ะทางด้านน้ำยามีหลายแบบมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นน้ำยาแกงเขียวหวาน อันนี้เป็นน้ำยากะทิค่ะ แล้วนอกจากนี้ยังมีน้ำพริกโบราณด้วยค่ะ จะบอกว่าขายถูกมากเลยนะคะ แค่ถ้วยละ ยี่สิบห้า บาทเองค่ะ โอ้โห ถูกไปไหนเนี่ย
ไม่ได้ถูกไปไหนนะครับ ถูกอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ ถ้วยที่ใส่เป็นถ้วยกระดาษนะครับ เพื่อย่อยสลาย เป็นการลดโลกร้อนนะครับ นี่ครับ ดูลูกค้า ที่ผ่านมาซื้อนะครับ ผักก็จะมีผักดอง ผักต้ม ถั่วต้ม มีถั่วงอก แล้วก็ไอ้มะระนะครับ ที่หั่นแล้ว คุณป้าก็จัดสรรหยิบขนมจีนใส่ถ้วยแล้วก็ตักน้ำราดเข้าไป จวกเลยครับ นี่นะครับ ถึงคิวคุณโมเลือกแล้วครับ คุณโมสั่งครับ ซีโบซีเบเลยครับ คุณโม นี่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 คืออะไรคะ เนี่ย นี่คืออะไร เอานี่นะคะ เอาน้ำยาด้วย เอาน้ำยาหนึ่งโลเลยค่ะ คุณโมก็สั่งกลับบ้านนะครับ แม่ค้าก็จะตักน้ำยาใส่ถุง นี่ครับ น้ำยา เป็นน้ำยากะทินะครับ หนึ่งโลนะครับ นี่ที่คุณโมสั่งมา เอากลับมาบ้านครับ ไม่ได้ทานที่ตลาดน้ำครับ ไม่ได้ทาน แล้วก็ซื้อขนมจีน สองชุด มันมีตีนขนมจีนนะครับ ที่เป็นถุงๆ แล้วก็ผักให้เราตักเองนะครับ ว่าเราชอบอะไร ให้เราหยิบเอง ใส่ถุง ราคาถูกครับร้านนี้ แล้วก็บรรยากาศดี เหมือนย้อนยุคย้อนยุคหน่อยครับ นี่ครับ แม่ค้าก็จัดสรร จัดเป็นชุดให้นะครับ นี่เอาถุงให้ เพื่อที่เราจะตักผักนะครับ วันที่มาถ่ายทำรายการคุณโมสั่งสองชุดนะครับ เอาไปฝากญาติด้วย ใจดีคุณโมดูไปดูมาผมนึกว่าคุณโมเป็นแม่ค้าที่ตลาดนะครับ ใส่เสื้อสีฟ้าเหมือนกันเลย <laughs> นี่นะครับ ถึงคิวคุณโมจ้วงผักแล้วครับ จ้วงใหญ่เลยครับผม อันนี้น่าจะเป็นผักกาดดองนะครับ ดองผักกาด ผักกาดดอง ผักกาดส้ม ผักกาดดอง นี่ครับคุณโมตัก อ้าว ตักไม่สะใจครับ ไปคว้าที่คีบเข้ามาคีบใส่แล้วครับ คีบใส่แล้วครับ
ก็ต้องขอขอบคุณแม็กที่ให้เสียงพากย์ด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบไหมคะเพื่อนๆ โมฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ